จังว่าคนอีสานบ้านเฮามาอยู่ทางนี้มาจากหลายที่หลายทางเนาะมาจังไหนได้ยินว่ามันมีที่มีทางหลายพากันลังมาเนาะ
มันก็คือกันละอีวานเย็นแต่กินอยู่บนคุณก่อนเพียงก็ไปอยู่วาลิน
เออมารถละก็คนนั่งรถบัสมาบ่คนนี่
คนก็นั่งสิบล้อมานำกันล่ะ
มานำกันกับของเลย
มาของเลย
ปาดโถเป็นหลายสิบครอบครัวหรอว่ามาเนี่ยเนาะ
โอ้ยมาจากสุดหลายสุด
บ่ โอ้มาอยู่อั่นแต่เก่าพากันมาจังได๋ว่าคนอีสานบ้านเฮาคือมาอยู่หลายแต่คือมาจากหลายที่หลายทางมาอยู่นำกันแหมอุดรกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์มาเบิดนี่มารุ่นหนุ่มนี่พวกนี้มารุ่นหมดอุดร
ขอนแก่น พวกขอนแก่นนี่มามารุ่นติ
มาขอนแก่นมารุ่น
กาฬสินธุ์ก็มารุ่นอุบลนี่มาก่อนติ
อุบลก่อนหมู่
เบิ่งพ่อใหญ่เฒ่าพ่อใหญ่อั่นเพิ่นอายุเกือบเก้าสิบปีแล้วพี่น้องอ่าพ่อใหญ่ไหวนี่ เพิ่นมาจากอุบลนี่เนี่ยนะ มาอยู่นี่ได้จักปีแล้วบุ ห้าสิบกว่าปีแล้วนะมาจากอำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบล ยังแข็งแรงอยู่พุ่นนะ ออกกำลังกายโอ้ ออกกำลังกายซุมื้อซุมื้อพ่อใหญ่ โอ้ ออกกำลังกายซุมื้อเนาะตาเนาะ ออกกำลังกายซุมื้อเนาะ ฮะ บ่เป็นตาอยู่ ออกกำลังกายสบายตัวเนาะ
สบายตัวสบายขาสบายแขน
พูดนะ อากาศบ่ค่อยร้อนปานใดเนาะสองสามมื้อนี่เนาะเย็นดีอยู่
ให้ฝนตกเลย
เออ พูนไปพุ่นล่ะ มากินน้ำร้อนพี่เด้อ ต้มน้ำขิงไว้ ตา ต้มแล้วต้มแล้ว อยู่นี่ก็สิมีเอ่อคนจากอีสานเนาะย้ายมาอยู่หลายอย่างที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังล่ะ มา จากอุบลแหน่จากกาฬสินธุ์แหน่จากอุดรแหน่จากขอนแก่นแหน่ จากหลายที่หลายทางขออภัยยังบ่ทันอาบน้ำนะ ตื่นนึ่งข้าวแล้วก็ มาเบิ่งพ่อใหญ่ไหวเราออกกำลังกายซุมื้อซุมื้อนะอายุเกือบเก้าสิบปีละ แต่ก็ยังแข็งแรง ออกกำลังกายได้ซุมื้อนะ คนแต่เก่าแต่ก่อนนี่อายุยืนนะบ่มีโรคบ่มีภัย บ่มีโรคประจำตัวหยัง เห็นบ่ ออกกำลังกายไปอยู่หน้าบ้านนะ เนาะ นี่ล่ะพี่น้องอยู่หน้าบ้าน ก็อยู่บ้านที่ผมมาอยู่อยู่พะเยานี่แหละ อยู่บ้านสวนดอก มาแล้วพ่อใหญ่ไหว ออกกำลังกาย มันเสียงนกอีหยังตานกไก่น้อยบ่นกไก่นาบ่ฮ้องหลายคักเนาะอยู่ทางพุ่นแหมนกเสียงนกไก่นาบ่
ก็น่าละ
โอ้หลายคักเนาะอยู่พุ่นเนาะ
หลายไว้อยู่หุ่นนี้
เออ
ห้องเจ้าที่
เดี๋ยวมากินน้ำร้อนก่อนมากินน้ำร้อนก่อน ต้มน้ำร้อนไว้ โอ้อากาศเย็นดีมื้อนี้
ข้าวว่าปลูกจะครบ
ฮะ
ปลูกจะครบไปที่ของข้าวมันหอม
เออปลูกมันห่มปลูกต้นอื่นมันใหญ่ซ่าแม่ตา
จะครบไปเลยตัว
โอ้ปลูกต้นอื่นเพื่อสิใหญ่เพื่อสิได้ห่ม
จะครบข้าวเดียว
เฮาอยากตัดมันถิ่มก็จังตัดเนาะ อันเป็นห่มก่อน
จะตัดได้ยัง
ปลูกไว้เป็นห่ม
ปลูกไปเป็นหอมเลยอ่ะให้น้อยกินไว้ก็คือ
อืม ปลูกแนวอื่นใหญ่ซ่าโพด
ตัวจะครบมีเร็ว
อืมดินมันแข็งแม่ตาดินเป็นดินดากไหม
ดินยังกระทั่ง
ขึ้นได้เบิดเนาะ
ต้นนี้ต้นตะพบนี่กันปลูกยังเร็วเลย
เบิ่งปลูกข้าวเดียวนึงใหญ่เอาใหญ่เอาว่าตา
ข้าวเดียวสัตว์เลย
เออ ยังว่าว่าปลูกกันอื่น บักม่วงเพื่อสิใหญ่เบิ่งได้พุ่นน่ะปลูกไว้ตั้งโดนแล้วยังบ่ทันใหญ่อยู่
ของแต่มันนั่นใหญ่ด้วย
อืม บักกันตะคบนี่ใหญ่เอาใหญ่เอาพุ่นน่ะ
พวกนี้ข้าวเดียวเถเลยเถเลย ปลูกให้ลูกขึ้นก็แล้ว
ฮะ
ปลูกให้ลูกสาวขึ้นกินหมากคนทน
เออลูกสาวมันมักกิน
มันจะพบสุก
พุ่นแล้วล่ะเฮือนบัดเนี่ย
แล้วเราบอก
แล้วแล้ว
ขึ้นแล้ว
บ่ทันได้ขึ้นแล้วขึ้นก็จังสิไปบอกตัวผู้เฒ่าผู้แก่มา ไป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 ย่างเล่นเฮือนพุ่นก่อน เดี๋ยวไปเอาน้ำร้อนมาให้กิน ไป เป็นจังได แล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วแล้วมันก็ดีแล้ว
เออมัน
จะขึ้นมือได้มือได้มันดีนะไปขึ้น
ว่าสิขึ้นสงมือสงกรานต์ได้ตา
ขึ้นมันดีแล้วมือเท่ากันเนี่ย
ว่าสงกรานต์ว่าจะให้ผู้เฒ่าแล้วก็สิสงน้ำผู้เฒ่านำนะ
พ่อขึ้นมือเท่ากันอะไรเงี้ยหลัง
เฮ็ดมือสงกรานต์แล้วผู้เฒ่าผู้แก่มาก็สิสงน้ำผู้เฒ่าพร้อมว่าซั่นน่ะ
มือเท่ากันอะไรเงี้ยหลังอยู่คง
ไปไปไปขึ้นขึ้นไปตั้งเฮือนพุ่น มาขึ้นมารถขึ้นมารถ
ลูกคนไหนจะกินคือยังอันบางๆหวานขึ้นหาเถอะ
ฮะ
ลูกคนไหนจะกินคือบางๆหรือว่าบาง
เว้ยมันก็หนาแต่ใดแต่ใดล่ะ
บอก ว่าสิเปลี่ยนออกอยู่ไรนาไง
มามา โอ้ยมันขี้คร้านหามา
เปลี่ยนซะเดียวดอก
มันเป็นไม้ดูแหมก็เลยบ่อยากเปลี่ยนมัน
ว่าไม่ยังกระซ่ากันเปลี่ยนเสียว
<laughs>
ไม่ยังกระเสียวดอก
มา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 ขึ้นนะพี่
โอ้ยข้าเหยียดคือ
กินน้ำขิงฮ้อนๆ
เป็นยังไง
พ่อใหญ่พ่อใหญ่มาแต่ปีใดมาแต่ม่วงสามสิบนี่
โอ้ย
ฮะ
แต่พ่อสอแต่อะไรนะมันลืมข้าว
ห้าสิบปียัง
โอ้ย
หกสิบเลยเนาะ
มันก็หลายกว่านั้นนะเนาะ
เพราะว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แปดสิบเท่าไหร่ล่ะ
แปดสิบ แปดแปดสิบ
แปดสิบแปดแล้วบ่
แปดสิบแปดแปดสิบ
แปดสิบเก้าแล้ววะเนาะแปดสิบแปดแปดสิบเก้านี่ล่ะ สิเก้าสิบแล้วว่ามาอยู่พี่ก็ตั้งแต่อายุจักปี
โอ้ย ผมได้ลูก สามคน น้อยอยู่สอง
อืม
ใหญ่หัวหนึ่งเขาเรียนนะบัก ใจเลยเขาเรียนแล้ว
ครับ อืม
มอง
สามสิบแล้วบ่มาอยู่พี่
โอ้ว่ามันสามสิบปีแล้ว
โอ้ก็สิประมาณห้าสิบกว่าปีเนาะมาอยู่พี่เนาะ
คือโดนแต่ห้าสิบกว่าปีนี่ ลืมข้าว ปาม
มันก็โดนแล้วเนาะ
ป้ามือจนว่า
ไง
เห็นมาแล้ว
มานำกันจักคนตามาจากอุบลนั่นนะมาจากอำเภอเมืองนะ
บ่บ่จักน้ำพ่อน้ำแม่หรอกพ่อแม่พาพามา
เอ้าก็สิเจ้าจื่อบ่ได้บ่ ว่ามานำกันจักคน
พ่อแม่มาน่ะมัน พ่อเฒ่าแม่เฒ่าไล่หนี
เอ้าคือไล่หนีเป็นหยัง
บ่รู้จักนำเพิ่น
เลยเลยมาพากันมาพี่ว่าเถอะ
ก็เลยมาอยู่บ้านหัวผู้ทางแรก
เออ
ไล่หนีจากบ้านกุดกอย
บ้านกุดกอย
บ้านกุดกอยกุดกอยกุดขบุญหมด
ห้วยกุดกอยบ้านดอยอีสานก็มาจากกุดกอยหลายเนาะ
หลายแล้วกุดกอย
โอ้ยเป็นหลายสิบเด้นั่นอยู่บ้านดอยนั่น
โอ้ย
บ้านกุดกอยนั่นน่ะ อันอันหมอลำมัน หมอลำอิหยังล่ะอิหยังล่ะบ้านเย็นกับกุดกอยกันบ่
บ้านกุดกอยเราอยู่บ้านเดียวกันครับผมอยู่บ้านเย็น
บ้านเย็นลากแก่นนั่นแหม
อ่า
อยู่บ้านกุดกอย
บ้านกุดกอย
โอ้บ้านหมอลำตัวบ้านหมอลำตัวเนาะ
บ้านเดียวกัน บ้านบ้านเดียวกันกับผม
โอ้
เขาอยู่คุมทั้งแก้ม ผมอยู่คุมทั้งในบ้าน
อืม
ที่บ้านเย็นลากแก่นนะ
อืมเราผู้งามเนาะบ้านเย็นเนาะ
โอ้ยหน้าตาดีตัว
เออ
มันหน้าตามันดีมาแต่น้อยแม่ก็เป็นหมอลำนี่
แม่ก็เป็นหมอลำ
แม่เป็นหมอลำ
หมอลำหลายบ่ตาบ้านกุดกอย
หลาย
บ่
ไปใช้ฟังแต่หมอลำ
โอ้ มาจากกุดกอยบ่เหรอมารถหยังกัน
มามาพี่
เออ
โอ้ยก็มารถ เพิ่นก็มารถยนต์นี่ล่ะมันสิมา
เหมาเหมารถมาติ
เหมารถมาเลย
เหมารถสิบล้อบ่
พุ่นแล้วสิบล้อพุ่นแล้วมื้อใดเขาจะออกบ้านย้ายบ้าน
สิบ เออ
รถสิบล้อขึ้นมาก็
แสดงว่ามีคนมาหลายบ่จังได้มารถสิบล้อน่ะ
แต่งตัวได้โอ้ย เต็มรถแล้ว
โอ้
มาแต่ละสุดสุดเต็มรถ
มารถแล้วก็คนนั่งรถบัสมาบ่คนนี่
คนก็นั่งสิบล้อมานำกันล่ะ
มานำกันกับของเลย
มาของเลย
ป๊าดโถเป็นหลายสิบครอบครัวแล้วบ่มาเนี่ยเนาะ
โอ้ยมาจากสุดหลายสุด
บ่
มา พวกสพนี่มานี่ว่ามัน เอ็ดเอ็ดเลยอะรถสิบล้อแน่นติ๊บเลย
ครับ เป็นหยังจั่งพากันมา อยู่ อยู่ อยู่อุบลมันที่ดินมันดินดอนตอนหญ้ามันก็หลายนะบ่อึดนะ
หลายอยู่มันบ่ดีคือพี่พี่มันหลายพอมันมา
อยู่พี้มันดินดีกว่าบ่
มันดีดีกว่า
โอ้
เขาก็รวยกว่าหุ่นนะเห็นเขารวยหังเขามี
โอ้ คน คนเขาขึ้นมาก่อนนั่นน่ะ
คนเขาขึ้นมาก่อนเขารวย
เขารวยเขามีที่ไร่ที่นาหลาย
ที่ไอ้ที่หน้าเขาก็หลาย
มาขึ้นมาก็มาซาวเอาเลยเนาะ
ขึ้นมากก็ว่าจับเสาเอา
อืม
ทงนี่ผมก็ไปเอา
ตาทรงนี้ได้ซื้อบ่ทรงนี้ได้ซื้อบ่
ซื้อก็บ่แพง
จักบาท
ซื้อจักบ่เกินสองพันหรอก
จักไร่น่ะจักไร่สองพันนั่นน่ะ
สองไร่
ฮะ
ตั้งแต่พุ่นนะตั้งแต่
เออ จักไร่
จักแล้วบ่ได้วัดจักเที่ย
หมูแม่นสิหลายสิบไร่แล้วเนาะห้าสิบไร่ได้บ่
โอ้ยมันเป็นร้อยพุ่นละ
เป็นร้อยไร่
เออทั้งดอยทั้งหยังเนาะ
ร้อยไร่สองพันเนี่ยนะ
ร้อยไร่สองพัน
โอ้ถูกเนาะ อยู่อำเภอม่วงแฮ่งแต่ดินหลายตั่วป่าก็หลาย
มัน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 บ่ดินมันคือพี่เด้
มันแข็งบ่ตา
มันเป็นจังไดล่ะ
ดินมันแข็งบ่
มันมันดินมันคือพี่ปลูกหยังก็บ่ค่อยงามดินก็บ่งาม
บ่
<coughs> ม่วงสามสิบ
อืม
ดินบ่ดี
มาเทื่อแรกนี่มาอยู่บ้านใดก่อนนี่ก่อนสิมาอยู่บ้านบ่น้อยนี่นะ
มันอยู่บ้านผาดึง
เป็นหยังคนคือมาจากถามอยู่บ้านดอยเขาเจ้าก็ว่ามาอยู่บ้านป่าตึงบ้านป่าตึงก่อนคือมาอยู่แต่บ้านป่าตึงแท้
บ้านผาดึงมันบ้านคนอีสานเขาอยู่หันเด้
มาอยู่นั่นก่อน
มาอยู่หันก่อน
จั่งแยกไปหม้องอื่น
แยก
มาอยู่กับไผ
<coughs> โอ้ยจักเป็นไผเนี่ยเนาะมันจำบ่ได้
บ่
มันหลายคน
มีเรือนมีซานแล้วบ่จั่งว่าไปอยู่กับเขานั่นหรือว่ามามุงกระต๊อบอยู่บ่
เขามีเฮียนมีซ่านแล้ว
เออ ไปขออยู่นำเขาก่อนบ่
เข้ามาเขาก็ไปอยู่ตารางเราตารางยังเขาไปแต่ละเขาให้อยู่ตารางเราเทิบเราเขาไปเลย
โอ้ อืม บัดนี้เราก็หาไม้หาหยังเฮ็ดเรือนเรา
<coughs> บ้านเขาก็
อยู่บ้านป่าตึงนี่เฮ็ดเรือนไว้บ่
เฮ็ดแล้วเท่าพ่อนี่เฮ็ดไว้
เออ
ยังยังเฮียนใกล้โรงเรียนนะเฮียนเท่าพ่อ
โอ้
โรงเรียนไปถึง
ครับ บัดนี้อั่นย้ายมาอยู่พี้ก็ม้างเรือนมานำบ่
เพิ่นเพิ่นว่าพ่อนี่บ่ฟังความเพิ่น
อืม
เขาหมู่ป่นหมู่จี้
อืม
เพิ่นสั่ง
เออ
ก็เลยบ่มาซ่าเพิ่น
โอ
บ้อกบ่ฟังลูกผู้เดียวมันคือโพดคือโพดซั่นเขาว่ามึงสิตายบ่เมียว่าซั่น
เออ
มาคบกับมันปางหมูแดงที่หลังปางหมูแดงเขาไปหา
บ้านปางมดแดงมีแต่นักเลงเนาะ
นี่แล้วผมก็หมู่ผมก็อยู่เป็นปางหมูแดง
บ่ เขาคือว่าบ้านปางมดแดงมาแต่กันฆ่าแต่กันยิงแต่กัน
ขายแต่กันเอาแต่กันละ
เป็นหยังจั่งยิงจั่งฆ่ากันเป็นหยังเดี๋ยวนี้นักเลงหลายแท้เดี๋ยวนี้
มันเป็นยังไงนะมันสมัยนั้นมันบ่คือสมัยนี้เด้
เนาะ ผิดใจกันหน่อยหนึ่งก็ยิงฆ่ากันโลดเนาะ
ยิ่งฆ่ากันโลดขนาดมันฟาดตีเขาปุกตุ้มขึ้นคุ้มเขาอยู่นี่ใส่เลยย่างไว้ก็ใส่โลด
ฮ้วย
ใส่ก็ตก
เอ้า กำนันผู้ใหญ่บ้านเขาบ่ว่าจั่งใดติคนตาย
มันบ่รู้จักดอก
ฮะ
ฆ่าตายแล้วก็แล้ว
ฆ่าตายแล้วก็แล้ว ปะโธ่ คือง่ายแท้
ง่าย
เนาะ
สมัยที่อยู่ง่าย
โอ้ โอ้ มาอยู่ อั่น แต่เก่าพากันมาจั่งใดว่าคนอีสานบ้านเราคือมาอยู่ มาอยู่หลายแท้ จั่งว่า อั่น คือมาจากหลายที่หลายทางมาอยู่นำกันแหม อุดร กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์มาเบิดนี่มารุ่นหนุ่มนี่พวกนี้มารุ่นหมดอุดร
ขอนแก่น พวกขอนแก่นนี่มา มารุ่นติ
มาขอนแก่นมารุ่น
กาฬสินธุ์ก็มารุ่น อุบลนี่มาก่อนติ
อุบลก่อนหมู่ก่อนหมู่ที่สุดมาฮอดพี่
เออ ผู้ใดมาอยู่ก่อนตา
มันมันบอกอาจารย์อ่อนแกมาบวชบวชบวชแล้วแกมามาเที่ยวมาเบิ่ง
โอ้ เพิ่นมาบวชเพิ่นมาเที่ยวมาเบิ่งเพิ่นมาเห็นซั้นบ่
มาเห็นแต่
เออ ก็กลับไปก็ไปบอกหมู่บ่
เออ กลับไปก็ไปบอกเฒ่าพ่อบอกพ่อ
เออ
บอกผู้เฒ่าฟัง
เออ ผู้เฒ่าก็อยากมา
ผู้เฒ่าก็อยากมาก
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าขึ้นมาเบิ่งก่อนบ่รึว่าย้ายมาเลย
ผู้เฒ่าขึ้นมาเบิ่งบ่ขึ้นมาเลยเฒ่าพ่อมาเลย
มาเลยบ่เบิ่งเลยบ่ขึ้นมาเบิ่งก่อนเลย
ขึ้นมาเบิ่งก่อนเลย
เอ้า ฟังแต่คำเขาเว้าก็มาเลยติ
ฟังแต่คำเขาบอกว่าจะอ่อนก็มานำ
โอ้ เพิ่นสึกแล้วบ่ตอนนั้น
ซื้อแล้วตอนนั้น
โอ้
จานอ่อนตายหรือยังผู้เดียวนี่
ไปอยู่
เนี่ยพี่เห็นอยู่จานอ่อน
เพิ่นไปอยู่บ้านใด อยู่เชียงรายบ่
อยู่ อยู่บ้านนั้น <coughs> บ่พูดละอยู่ทางออกไปนำสางคำผือไปบ้านนาเลี้ยง
อ๋อ
ปลูกบ้านอยู่หันปลูกยางโอ้ยยาง
นี่เด้ตาบ้านสันไทรงามหมู่นี่เด้ มีแต่บ้าน มีแต่บ้านลาวตั่วนี้
บ้านที่เล่าเพิ่นว่าฉันแต่มุนจะงามมุนเล่าเพิ่นแล้ว
เนาะอำเภอเทิงเนาะ มาจากไสอุบลคือกันหวา
สันแต่มุนจะงามนี่มาจากไสแล้วผมบ่รู้จักเขา
โอ้ แต่ว่าบ้านดอยนี่ บ้านดอยอีสานนี่มาจากอุบลกับกาฬสินธุ์หลายเนาะ
กาฬสินธุ์ก็หลายอุบล
อุบล อุบลแหน่ กาฬสินธุ์แหน่จั่งซี้น่ะ
กาฬสินธุ์แน่
โอ้ย มาเพื่อสิมาฮอดพี้เนาะ แล้วมา มารถบรรทุกนี่ เอ้อ มารถ อั่น สิบล้อนี่มาทางใดตา จากอุบลมาพี้น่ะ
โอ้ยมัน
มันขี่มาทางใด
มันก็สิมาเส้นนี้ละมา
เส้นใด
มายโสมานี่แหละทางเส้นนี้
มาทางไหนมาเพชรบูรณ์นี่บ่
มาเพชรบูรณ์มานี่ล่ะ
บ่
<coughs> แต่กี้มันเดี๋ยวนี้มันทางหลายมันลัดได้เบิดแม่นบ่ล่ะ
แม่น แต่เก่ามันมีทางใดขึ้นมาพี้นั่นน่ะวะ
แต่เขาขอมีเส้นทางหลายเด้
อืม ลัดมานำภูนำป่ามาเนาะ
ลัดไปด้วยดีด้วยแรงมาพี่ว่ามามาเห็นไหมเท้าเขียมามาเห็นมาจอดอยู่เท้าเขียผมน่ะ
ท่าบักเขืออยู่ไสน้อ
นี่นะจอดอยู่เท้าเขียมีแต่คนไทย
เออ
โอ้ยมาเนาะ
มีแต่คนไทย
คนไทย
ฮ้วย
ขวมโป๊ะมาขวมน้ำมาแม่นบ่ล่ะ
เออ
มีน้ำเขาเอิ้นโป๊ะคนน้ำมันกวางแน่นะ
อืม
มาจอดทางรถข้ามนี้นะพ่อใหญ่เขาว่า
อืม
ท่ามะเขือเนี่ย ไปลงไปลง นั่นน่ะ แล้วตึกเขามัน งามปุ๊บของนั่น เรียกมาจอดปั๊บนี่นะ มันมาจอดปั๊บ ก็ขึ้นปั๊บรถ จอดปั๊บก็ขึ้นปั๊บก็มานั่งอยู่หั่นล่ะกับลูก
อืม
ลูกสามคน กับแม่ มานั่งว้ายนั่งคิดอยู่เนาะ
สิไปทางใดวะติ
กูจะไปทางไหนเนาะบาดก็เลยมาถามเขา มันก็เลยเว้าให้ฟังคนไทย แต่ว่าผมเนี่ยบ่ย้านหรอก
เอามานำกันจักคนนี่นะ
ผมมาตั้งแต่กับครอบครัวของผมเนี่ย
มาแต่ไส
มาแต่บุญแล้วแต่ จังหวัดอำนาจพุ่นล่ะมา
โอ้
ผมมา ลูกสามแม่หนึ่งพ่อหนึ่ง
เออ
มา
เอาบ่ได้มารถสิบล้อนำเขาติ
บ่ได้มาเด้ผมผมมาเดียวเลย
มาผู้เดียว
มาเดียวเลย
ห่วยมาจั่งใดมามามา มานำมารถประจำทางบ่
มารถประจำทาง
โอ้ มากับครอบครัว
มาตีมาตีกันอยู่ยโสนี่
อืม
ตีกันบางอย่าง
ตีเฮ็ดหยังเป็นหยังไปตีกับเขา
ตีตัวมันบอกมันบอกว่าจะพาผมไปลงหุ่นบอกแล้วมันบอกเอาผมไปลงหุ่นมันมาลง ยโสหันแหม
อืม
ของผมจิตตีเลยนี่
เอาคือได้ไปอยู่อำนาจตาคือว่าอยู่อำเภอม่วงคือไปอยู่อำนาจ
โอ้ยมันขึ้นมาจากไรทอนแล้ว
ฮะ
ขึ้นมาจากไรทอนได้ปั่นแล้ว
เอาที่แรกกันอยู่อำเภอม่วง
พูดแล้ว
ฮะ
อยู่บนมันละทีแรก
แรกๆเกิดอยู่อำเภอม่วงสามสิบบ่
บ่อย
เกิดอยู่ไส
ผมมาเกิดอยู่พี่เด้เกิดอยู่วันหัวหูพี่เด้
หัวงูอำเภอหยัง
อำนาจพี่เด้
อำนาจโอ้มาเกิดอยู่อำนาจพี่
เกิดอยู่อำนาจพี่เด้ผม
แล้วจังย้ายไปอยู่อำเภอม่วงบ่
พ่อแม่อยู่พวกเมืองมาแล้ว
เออ
ก็ย้ายมาอยู่อำนาจ
อืม
ออกจากอำนาจไปบ้านกุดคอย
มันไปอยู่กุดกอย
กุดคอยไปอยู่กุดคอยพอเฒ่าไม่เฒ่า สั่งก็ไล่หนี
เออ
เพิ่นก็เลยหนี
เออ
มาอยู่หลวงปู่
บ้านหัวภูนี่อยู่อำเภอจังอำเภอหยัง
จังหวัดอำนาจล่ะหลวงปู่
เออเอออยู่จังหวัดอำนาจเนาะ
อะไรหนีพ่อแม่มัน พ่อเฒ่าแม่เฒ่าสั่งเบิ่น
โอ้พ่อแม่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าซังก็เลยย้ายหนี
ก็เลยย้ายหนีมา คันว่าสั่งก็บ่แม่นดอก ไล่หนีแล้วยังให้มูลอยู่ให้งัวให้หยังอยู่
โอ้
จะไปแนวใดบ่เฒ่าก็ได้
ก็บ่ซังดอกหวาเพิ่นก็เว้าร้ายซื่อๆดอกหวาเนาะ
จักพ่อเฒ่าสร้างซื้อเพิ่น
อืม
สร้างเหล็กตีผ้าตีนี่นะ
เออ
ตีผ้าตีหัวนี่
ครับ
แต่ว่าโอ้ยเฒ่าก็ทุกข์หลายเนาะบ่มีหยัง บ้านนี้ย้ายไปอยู่หุ่น คุ้ยคุ้ยฝากไว้นำพ่อเฒ่า ฝากไว้แม่หนึ่ง
ย้ายไปอยู่ไส
ย้ายไปอยู่กุดคอย
เออ
ย้ายไปอยู่กุดคอย ออกจากบ้านฮู้ย้ายไปกุดคอย อยู่ปีหนึ่ง กลับมาพ่อเฒ่าบ่ให้คุ้ย ฝากไว้นำพ่อเฒ่า
เออบ่ให้
บ่ให้
อ๋อ ก็เลยย้ายขึ้นมาพี้เลยติ
เฒ่าเลยว่าบ้าฆ่าคนซะบ่
<laughs> ฆ่าพ่อเฒ่านั่นบ่
เออเพิ่นก็ว่าอยู่ ทั้งทั้งแม่นั่นว่า อย่าไปเฮ็ดมันบาปแม่ว่าเนาะ
เออ
ได้ยินแต่ว่ามันบาป
ครับ
อืม ได้ยินเท่านั้นคันว่าซั่นล่ะตายแล้วพ่อเฒ่า
อืม แต่ก่อนฆ่ากันบ่มีความผิดเนาะ
โอ้ยเฒ่านี่ใจร้ายใจได้เฒ่าอ่อนเราเป็นนักเลง
พ่อของพ่อใหญ่นี่นะ
เป็นนักเลง
ฮ้วย เพิ่น เพิ่นมาตายอยู่นี่รึตายอยู่อีสาน
ตายอยู่หุ่นแล้วบ้านเพิ่นอยู่
อยู่ไส
กิ่งพญาเม็งราย
โอ้ อยู่อำเภอพญาเม็งรายพู้น
ตายอยู่หั่นล่ะ
เอ้า พ่อใหญ่คือบ่อยู่กับเพิ่น
แม่ก็ตาย
คือบ่ไปอยู่กับพ่อ
เพิ่นสั่ง
เพิ่นซัง
บ่ฟังความเพิ่น
เลยย้ายมาอยู่พี้ หรือมา มาครอบครัวมาพี้
ผมผมมาแต่ใดเนี่ยออกจากวัดมาถึงผมก็มาเลยเพิ่นสิแบ่งหน้าให้ผมก็บ่เอา
เออ มาหาเอาเองเลย
หาเอง
อืม
บ่เอาดอกมูลบ่เอาดอกพอซั่นสิไปหาเองดอกซั่น
อืม
คืออยากว่าเพิ่นสั่งแล้ว
อืม
มันคบพวกนักเลงน่ะนะ
เออ
พอดีมาปุ๊บเขามาเขามาเล่นนำอยู่บ้าน
จากบ้านป่าตึงมา มาอยู่ไสบัดนี้
มาอยู่ห่มจิกไง
บ้านบ่อน้อยนี่นะ
มันบ่น้อยนี่
แต่ก่อนบ้านบ่อน้อยมันอยู่พู้นเดะเนาะ อยู่ลุ่มพู้นเนาะ
อยู่พุ่นแล้วแต่กี้
อยู่ทางหนองอ่างพู้นเนาะ
มันว่างหมดเลย
แล้วย้าย
บ่เห็นเห็นบ่น้ำสาง
เออ เห็น เห็นอยู่
นั่นละมันล้อมไว้
ย้ายขึ้นมาพี้
ก็กินน้ำ
ย้ายมาพี้เนาะ ย้ายขึ้นมาทางเทิงพี้
เนี่ย บาดเล่เขาเจ้าก็มาเบิ่งเจ้าเขาเจ้าก็มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน หาที่หาทาน ก็เลยย้ายมา
อืม
ย้ายมาจากบ้านปะตึง ก็อยู่อยู่ในบ้านในที่ผมแต่เก่า
ครับ ได้ไปเยี่ยมยามพี่น้องอยู่อีสานจักเทื่อบ่
บ่ได้ไปจักเที่ย
ตั้งแต่มาอยู่พี้น่ะ
แต่มาอยู่นี่บ่ได้ไปจักเที่ย
บ่เคยได้ไปเลย
ไปเขาบ่รู้จักเราเขาบ่ถามดอก
มันโดนแล้วเนาะ
มันโดน
ผู้ที่เรารู้จักตายเบิดแล้วเนาะ
ยังอยู่ผู้จักผมไปปีนั้นก็ยังอยู่
ผู้เฒ่าผู้แก่แหมก็สิตายเบิดแล้วผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
มันบ่ค่อยมีเลยมันตายก็ตายเบิดล่ะ
โอ้ มันโดนแล้วแหม พ่อใหญ่ก็สิเก้าสิบแล้วแหม ผู้เฒ่าผู้แก่ ที่รู้จักบ่เหลือแล้วล่ะ
แต่ขนาดเราไปนั่งอยู่นำเขาที่ ผมบวชไปเนาะปีนึงบวชไป ไปนั่งอยู่ เขาก็บ่ถามนี่ว่า
มาแต่ไส
มาแต่ไสซั่นสิเขาก็บ่ว่า
เป็นผู้ใดเขาก็บ่ถาม
เขาบ่ถามเขาบ่สนใจ
เออ เขาบ่รู้เนาะ เขาบ่รู้จัก
เขาบ่รู้จัก
ไปปีใดพ่อใหญ่
ไปพ.ศ. เท่าใดเนาะ ปีบักเหี่ยวตายบักเหี่ยวนี่เป็นหมู่เดียวกันกับผม
อืม
พอดีไปพ้อบักเหี่ยวตายในมื้อนั่นล่ะ
ไปก็สิไปโดนแล้วหวา บ่แม่นยี่สิบสามสิบปีแล้วบ่
โอ้ยโดนเลยโดนแล้ว
ไปยังมันเจริญแล้วบ่อีสานไปตอนนั้น
บ่บ่บ่
บ่เจริญบ่
บ่เจริญมันบ่มีแต่หิบแต่หีเขา
บ่ เดี๋ยวนี้มันเจริญหลายแล้วเดะเดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้ยบ่มันบ่บ่เจริญออดลอดอะไรทางกัน โอ้ย
อืม
บ่เจริญ
บ้านกุดกอยนั่นน่ะ คือสิบ้านใหญ่เนาะบ้านกุดกอยนี่เนาะ
โอ้ยบ้านใหญ่ ปีนั้นบักน้องปล้น ตายสอง
หือตาอั่นกุดกอยนี่ขึ้นกับอำเภอใด
มันขึ้นอำเภออิหยังล่ะกุดกอยนี่ ลืมข้าวแล้วอำเภออิหยัง ก็ไปอยู่จังหวัดใหญ่ปานใดเนาะ
อืม
ลืมข้าว บ้านกุดกอยที่บ้านใหญ่
อืม
โอ้ยเฮือนซานล้านแปดเขาเจ้า
อืม
ใหญ่ บ้านกุดกอยนี่นี่นี่คือบ้านใหญ่แม่นบ่นี่บ้านกุดกอยแม่นบ่
อืม ครับ
ในวงนี่บ้านกุดกอย บ้านอีบ้านเย็น ออกไปพู้น
บ้านนี้บ้านเย็นโอ้
อือออกไปทางแก้ง
ครับ
มันมี ห้วยแม่นบ่ล่ะ
อืม
บางอย่างมีหินดอก น้ำไหลต้นท่อท่อท่อ ไปทางกุบบ้านเย็น
อืม
ไปเลย อีบ้านเย็นมันก็ สิรุ่นเดียวกันละกับผม
เฮ้ยฮอดเก้าเพิ่นสิฮอดแปดสิบกว่าแล้วบ่บานเย็นล่ะแก่นแหม
โอ้ย มันก็ สิฮอดแล้วเนาะแต่ผมเป็นส่ำนี้แล้ว
ว่ามันเพิ่นคือบ่ทันเฒ่าปานใดเนาะ
มันผู้งามในอีบ้านเย็น
ผู้งามหลายเนาะเฒ่าก็ยังงามอยู่แหม
เห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ออกรายการทีวีอยู่เรื่อยๆแหมบานเย็นลากแก่นแหม
เออ
เรียกว่าเอ้าเมียนี่
มันเอาผัวฝรั่งตัว
บ่นะแม่นอยู่บ่
โอ้ยมันได้ลูกสาวฝรั่งอีกหนึ่ง
บ่
สูงเกินเทินบ่
ว่าเขาว่าโอ้ยแม่ใหญ่นี่เฒ่าแล้วก็ยังงามอยู่คือเก่าว่ะ
แม่มันก็งามเด้
เออว่าอั่นฟังลำเพิ่นลำเพิ่นเพิ่นเสียงดีเนาะแล้ว
เสียงมันก็ดี
เสียงดีแล้วก็ผู้งามแหม
ถึงหน้าตามันก็ดี
เออบัดเฒ่ามาเอ๊ะเฒ่ายายนี่คือบ่เฒ่าจักเทื่อว่าคืองามอยู่คือเก่าอยู่
ยังงามอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เอ้าก็งามอยู่เดะล่ะยะบานเย็นลากแก่นนั่นน่ะ
เออ
ว่าโอ้
ไปไปเห็นเห็นอยู่ไส
อยู่ในทีวีนั่นแหละอยู่ในโทรทัศน์นั่นแหล้ว
เดี๋ยวไปเห็นอยู่เรือนมัน
บ่ผู้ใดสิได้ไปเนาะ
มันก็ย้ายจากหันมันก็ไปอยู่ วาริน
อืมไปอยู่วารินติเดี๋ยวนี้น่ะ
ไปไปอยู่วารินเด้อีบานเย็น
จังว่าคนอีสานบ้านเรามาอยู่ทางนี้มาจากหลายที่หลายทางเนาะมาจั่งใดได้ยินว่ามันมีที่มีทางหลายพากันหลั่งมาเนาะ
มันก็คือกันละอีบานเย็นแต่กี้มันอยู่บ้านกุดกอยมันก็ไปอยู่วาริน
เออหาหม้องทำเล
มันก็หาหม้องนั่นแหละคนเนาะ
หาเออหาหม้องดีหาหม้อง
หาหม้องดีหม้องชั่วไปนะ
อืม ให้ตาให้กลับไปอยู่อีสานสิกลับไปบ่ตา
บ่
บ่
จั่งใดก็บ่ไป
มื้อใดก็บ่ไป
ตายก็ให้ตายอยู่นี่แหละว่า
อืม อยู่พี้มันดีกว่าเนาะ
ดี ดีกว่า
อากาศก็ดีกว่า
ผิดภาษาอยู่พี่กันนะว่า
อืม ตายก็ตายเป็นผีอยู่พี้แหล้วเนาะ
ตายก็ตายเป็นผีอยู่พี่ล่ะเป็นหยังก็ตามหัวมัน
บ่ อืม